ที่นี่คือรังสีเทคนิคมหิดล แน่นอนว่าเราเป็นรังสีเทคนิคที่แรกของไทย
พวกเรารังสีเทคนิคมหิดล แน่นอนว่าเราไม่เก่งฟิสิกส์ อะไรวะเนี่ย แต่ว่าเราก็เรียนได้
ที่นี่รังสีมหิดล แน่นอนว่าเราได้ฝึกงานตั้งแต่ปีสาม คนไข้หายใจเข้าลึกๆนะคะ
พวกเรารังสีเทคนิคมหิดล แน่นอนว่าจบไปเรามีงานทำแน่นอนครับ
พวกเรารังสีเทคนิคมหิดล แน่นอนว่าเรา
เดี๋ยวหยุดก่อน ดูเหมือนจะมีคนเริ่มสนใจบ้างแล้วละสิ มาดูกันดีกว่าว่า Open House รังสีเทคนิคมหิดลมีอะไรกันบ้าง ฐาน Anatomy ใครอยากรู้เรื่องกระดูกมาทางนี้เลย สำหรับฐาน Anatomy ของพวกเราจะมีการให้ลองจับกระดูกจริง ๆ และเรียนรู้ชื่อของแต่ละส่วนเบื้องต้น แอบกระซิบว่าถ้าเข้ามาเรียนในสาขาของพวกเราเนี่ย จะได้เรียนเรื่อง Anatomy กันแบบจุใจกันไปเลย ฐาน Positioning ส่วนที่สำคัญที่สุดของวิชาชีพรังสีเทคนิคของพวกเรา ในฐานนี้น้องๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการจัดท่าผู้ป่วย และได้ลองจัดท่าเบื้องต้นกันอีกด้วย ถ้าสนใจเนี่ยก็ต้องมาเข้า Open House ของพวกเราแล้วนะ ฟังแค่นี้ก็อดใจไม่ไหวแล้วใช่ไหมล่ะ เพราะงั้นไว้เจอกันที่งาน Open House วันที่ เจ็ดถึงแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มากันเยอะๆนะ